หลังจากที่เราเรียนเงาะป่านะคะตอนที่หนึ่งนะคะ ตอนชมป่านะคะ ตอนนั้นเป็นตอนที่พระทรงพลากับลำหับเนี่ย เป็นแฟนกันและรักกันแต่ความรักของคนทั้งสองไม่สมหวังเนื่องจากว่า แม่ของลำหับเนี่ย ยกลำหับให้กับฮาเนานะคะยกลำหับให้แต่งงานกับฮาเนา ในตอนนี้เป็นตอนพิธีแต่งงานนะคะ ครูจะอ่านให้นักเรียนฟังนะคะ บิดาดำเนินเดินหน้า ถัดมาพี่น้องลองลำดับ เพื่อนเบาทั้งสองประคองประคับ อ้ายหอยพร้อมกับไอ้ดิอุง เจ้าเบาเดินตามหวังสองเพื่อน ไม่คาดเลื่อนซ้อนซับสลับยุ่ง พวกพ้องตามพลูเป็นหมู่มุง ไม้มุ่งมายังที่ทำวิวา ครูจะอ่านให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ บิดาดำเนินเดินหน้า ถัดมาพี่น้องรองลำดับ เพื่อนเบาทั้งสองประคองประคับ อ้ายหอยท้องกับไอ้ดิอุง เจ้าเบาเดินตามหวังสองเพื่อน ไม่คาดเพื่อนซ้อนซับสลับยุ่ง พวกพ้องตามพลูเป็นหมู่มุง ไม้มุ่งมายังที่ทำวิวา อ่ะต่อไปนะคะบทต่อไปนะคะ อ่าตอนนี้เป็นขบวนนะคะตอนนี้เป็นขบวนขบวนขันหมากของ เงาะชาวป่านะคะเงาะป่าชาไทยนะคะ ต่อไป เงาะน้อยเงาะใหญ่ไปคึกคึก คึกกระทึกเลื่อนลั่นสนั่นป่า ต้องโลดลากเลือกเปลือกตา ตบขาขย่งเก่งกอย จับจับปังปังกระดังเสียง ตั้งแผ่นดินจะเอียงสุดดอย กวัดแฝงบอเราเป่าลูกลอย ถูกนกตกพอยเยี่ยงกันภู ตีกลองประตุงตุ้งตุ้งพง อีแนะส่งเสียงเพราะสนอหู ข้างลิงยิงควันหูชันชู ตุนอ้นอุดอู้ลงอยู่ในพองทำไมคะตุนอุ้งอุดอู้ลงอยู่พอง ละมาดเม่นหมูมีเที่ยวนี้เล่น เลียงพายนเพ่นไล่พายอง ควายเถื่อนถึกกระทิงวิ่งตะโพง เสือโคร่งโดดขับไปลับตาทำไมนะคะ เงาะน้อยเงาะใหญ่ไปคึกคึก อึกกระทึกเลื่อนลั่นสนั่นป่า เต้นโลกลากเลือกเปลือกตา ตบขาขย่งเก่งกอย จับจับปังปังประดังเสียง ดังแผ่นดินจะเอียงสุดดอย วัดแฝงบ่อเราเป่าลูกลอย ลูกรกตกพลอยเยี่ยงกันพลู ตีกลองประตุงตุงตุงพลุง อีแนะส่งเสียงเพราะสนอหู ข้างลิงยิงควันหูชันชู ตุนอ้นอุดอู้ลงอยู่พอง ละมาดเม่นหมูมีเที่ยวนี้เด่น เลียงพายนเพื่อนไหลพายอง ควายเถื่อนถึกกระทิงวิ่งกระโพง เสือโคร่งโดดขับไปรับตา คันถึงจึงหยุดที่ลานใหญ่ ใต้ต้นตะเคียนพร้อมหน้า คอยพวกเจ้าสาวที่จะมา ต่างคนพูดจาประสาใจ คันถึงจึงหยุดที่ลานใหญ่ ใต้ต้นตะเคียนพร้อมหน้า คอยพวกเจ้าสาวที่จะมา ต่างคนพูดจาประสาใจบทกลอนนี้นะคะ กำลังตั้งขบวนนะคะขบวนเจ้าบ่าวนะคะก็จะต้องมารอขบวนเจ้าสาวอยู่ที่ลานพิธีนะคะ ต่อไปนะคะ ดูต่อไปนะคะนี่เห็นไหม นี่ขบวน เจ้าเจ้าบ่าวแล้วขบวนเจ้าสาวตอนนี้ขบวนเจ้าบ่าวกำลังรอขบวนเจ้าสาว มา นั้น ต้องยิบยินดีเป็นหนักหนา เห็นแต่งตัวสอดคล้องต้องตา ประคองพาเข้ากระบวนชวนดำเนิน บิดามารดาออกหน้านำแล้วนางลำหับตั้งหงเหิน เพื่อนสาวทั้งสองประคองเชิญ ที่สะเทินย่างเยื้องจำเลืองแล เหล่ากระบวนสตรีที่คอยอยู่ ประพังพลูแวดล้อมหอมแห่ ต่างฟ้อนรำทำกระบวนควรแปล ขับร้องสองแส่เดินนาดหน่วยอันนี้ก็พูดถึงขบวนขันหมากของ ของลำหับนะคะมีการฟ้อนรำด้วยนะคะต่อไปนะคะเพื่อนสาวสตรีที่คอยอยู่ ก็พังผู้แวดล้อมพร้อมหน้า ขับรำทำจริต กิริยา เดินโดยมรคานาดหน่วยอ่ะจะอ่านให้อีกหนึ่งครั้งนะคะนักเรียน เมื่อนั้น ต้องยิบยินดีเป็นหนักหนา เห็นแต่งตัวสอดคล้องต้องตา ประกองพาเข้ากระบวนชวนดำเนิน บิดรมารดาออกหน้านำแล้วนางลำหับตั้งหงเหิน เพื่อนสาวทั้งสองประคองเชิญ ที่สะเทินย่างเยื้องชำเลืองแล เหล่ากระบวนสตรีที่คอยอยู่ กระพังผู้แวดล้อมหอมแห่ ตากฟ้อนรำทำกระบวนปรวนแปล ขับร้องซองแซ่เดินนาดหน่วย เพื่อนสาวสตรีที่คอยอยู่ กระพังผู้แวดล้อมพร้อมหน้า ขับรำทำจริตกิริยา เดินโดยมรคานาดหน่วยนี่เป็นขบวนของนางลำหับนะคะซึ่งมีพ่อกับแม่นำหน้านะคะและตามไปด้วยนางลำหับและต่อด้วยขบวนนางรำนะคะ อ่ะ คราวนี้ดูตำนองนะคะ ช้าหน่อยแม่นางก้อยเอ๋ยอย่าทำใจน้อยหน้าตาบูดบึ้ง ยิ้มเสียให้แฉ่งอย่าแซงมึนตึง ช้าหน่อยแม่นางก้อยเอ๋ย ช้านิดแม่ชื่นจิตเอ๋ยอย่าใส่จริตกระดุงกระดิ่ง ดอกไม้หอมกุ่นฉุนรือจะทิ้ง ช้านิดแม่ชื่นจิตเอ่ย ช้าอืดแม่นางอืดเอ่ย ตามกันเป็นยืดยักษ์ไหลฟ้อนลำ อย่าให้ช้านักจากเสียลำนำ ช้านิดแม่นางเอ่ย ช้าไว้แม่ชื่นใจเอ่ย ระวังอกไหลอย่าให้ปะทะ จะเกิดลำคาญที่ค้านเอะอะ ช้าไว้แม่ชื่นใจเอ่ย อย่าแค้นแม่แสนงอนเอ่ย เวียนแต่ควักค้อนผูกคิ้วนิ้วหน้า ผัดอีกหน่อยหนึ่งให้ถึงเวลา อย่าแค้นแม่แสนงอนเอ่ย ชะตาแม่ตาคมเอ่ย อย่าทำเก้อก้มเมียงเมินเขินขวย เหลือบมาสักนิดขอพิษตาสวย ชะตาแม่ตาคมเอ่ย น้อยแน่แม่กินนอนเอ่ย รำไรฝ่ายฟ้อนนี่ต้องจังหวะ อย่าทำตัวเตี้ยจะเสียระยะ น้อยแน่แม่กินนอนเอ่ย ต่อไปนะคะเลื่อนต่อข้างล่างค่ะ แม่แก้วตาเอ่ย เหนื่อยนักหรือจ้าเหงื่อตกซิบซิบ หยุดพักเสียทียังมีบทอีกถึงแล้วแม่แก้วตาเอ่ย อ่าต่อไปนะคะไล่นะคะ คำถึงดานดีที่ประชุม เห็นคนชุมนุมสะไว้ นางขวยเขินสะเทินหาฤทัย ตามบิดาเข้าไปไม่คลาดคลา
แม่อธิบายหน่อยครับ
อ่ะ นักเรียนคะตะกี้นะคะขบวนของขบวนของนางลำหับนะคะ ก็จะมีเอ่อแม่พ่อแม่ของนางลำหับเป็นคนนำนะคะ คนที่สองก็คือนางลำหับนะคะแล้วก็เป็นขบวนของนางที่ไล่ลำนะคะแล้วตอนนี้นะคะขบวนของนางลำหับก็มาที่ลานที่จะประกอบพิธี พิธีวิวาห์ก็คือพิธีแต่งงานนะคะ โดยที่ขบวนเจ้าบ่าวก็คือขบวนของฮาเนาเนี่ยมารออยู่ก่อนนะคะที่ลาน ที่ลานพิธีนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ครูก็จะมีแบบฝึกหัดนะคะหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะคะ พิธีการแต่งงานนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ เริ่มขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เริ่มขั้นตอนที่หนึ่ง อันนี้เป็นขั้นตอนที่
สี่
อ่ะ นักเรียนดูใหม่นะคะ
โอเคได้จากลงแล้ว
อันนี้เป็น อันนี้นักเรียนดูดูจากตอนที่สี่ลงมาตอนที่หนึ่งนะคะ ตอนที่สี่นะคะพ่อแม่ญาติเจ้าบ่าวเข้าอวยพรนะคะ ญาติญาติเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะเข้าอวยพรเข้าอวยพรนะคะ อันนี้คือพิธีของชาวชาวซาไกนะคะ ต่อไป อ่า เหตุตอนที่สามนะคะ ผู้เฒ่านะคะที่คนก็เคารพนับถือ ทำพิธีนะคะพลีกรรมให้คู่บ่าวสาวนะคะอวยพรให้คู่บ่าวสาวนะคะนะ ต่อไป ที่สามนะคะพิธีเอ่อที่พิธีขั้นที่สองค่ะขั้นที่สองนะคะ อ่าพิธีขั้นที่สองนักเรียนดูนะคะ ขบวนเจ้าสาวนะคะแห่ไปที่ลานพิธีนะคะ อ่านี่คือตอนที่สองนะคะตอนแรกเลยเป็นขบวนอะไรคะ ขบวนเจ้าบ่าวแห่ไปรอขบวนเจ้าสาวก่อนนะคะที่ลานพิธีนะคะ
ได้อย่างหนึ่ง
อ่าแล้วคราวนี้ ลำดับที่หนึ่งขบวนเจ้าบ่าวนะคะจะแห่ไปรอขบวนเจ้าสาวนะคะที่ลานพิธีนะคะ ต่อไป ขบวนเจ้าสาวแห่ไปลานพิธีนะคะ ขั้นตอนที่สามนะเหตุการณ์ที่สามนะคะ ผู้เฒ่าที่คนเคารพนับนับถือเนี่ยทำพิธีปลีกรรมให้คู่บ่าวสาวก็คือ ทำพิธีสวดแบบว่าอวยพรอะไรเงี้ยนะคะต่อไปสุดท้ายนะคะพ่อแม่ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยเข้าอวยพรนะคะ อันนี้คือพิธีของเงาะซาไกนะคะเขาจะมีลำดับขั้นตอนแบบนี้นะคะ ดูใหม่นะคะ ขบวนเจ้าบ่าวนะคะแห่ไปรอเจ้าสาวที่ลานพิธีนะคะ อ่าต่อไป เหตุการณ์ต่อไปก็คือขบวนเจ้าสาวแห่ไป ไปลานพิธีนะคะ อันที่สามผู้เฒ่าผู้แก่นะคะก็ทำพิธีปริกรรมให้กับคู่บ่าวสาวนะคะ อ่าสุดท้ายพ่อแม่ของญาติเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าอวยพรนะคะ อ่านักเรียนดูนะคะ ในข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สองค่ะเจ้าบ่าวเจ้าสาวคือใครคะนักเรียน อ่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็คือฮันเนากับลำหับนะคะ เพราะตอนนี้เป็นพิธีการแต่งงานของระหว่างฮันเนากับลำหับนะคะ ต่อไป ข้อที่สาม การแต่งงานครั้งนี้นะคะเกิดจากความต้องการของใครคะ อ่าของพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายนะคะ ทั้งเจ้าทั้ง ฮันเนาและก็ลำหับนะคะต่อไป สาระสำคัญนะคะของพิธีพิธีแต่งงานนะคะพิธีแต่งงานจัดขึ้นที่ลานพิธีนะคะโดยขบวนเจ้าบ่าวแห่ไปรอขบวนเจ้าสาวอยู่ที่ลานพิธีก่อนนะคะ และลำหับ กับพะเนานะคะก็เข้าพิธีแต่งงานกันนะคะ โดยพ่อแม่ทั้งสองเป็นผู้จัดการให้นะคะนี่คือ สาระสำคัญในตอนนี้นะคะ นักเรียนทำทันไหมคะ นักเรียนดูใหม่นะคะในข้อที่ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ เขาบอกว่าการแต่งงานของ เงาะซาไกมีพิธีอย่างไรนะคะ อันแรกเลยขบวนเจ้าบ่าวนะคะจะไปรอเจ้าสาวที่ลานพิธีนะคะเขาจะมีลานพิธีไว้ประกอบพิธีแต่งงานนะคะ ของเงาะเงาะซาไกนะคะ อ่าต่อไปนะคะขบวนเจ้าสาว แห่ไปลานพิธีขบวนเจ้าสาวเนี่ยนะคะจะนำหน้าโดยบิดามารดา แล้วต่อไปก็คือนางลำหับนะคะแล้วขบวนสุดท้ายก็คือนางรำทั้งหลายนะคะ ต่อไป การที่สามนะคะผู้เฒ่าที่คนเคารพนับถือนะคะก็ทำพิธีพลีกรรมให้กับคู่บ่าวสาวนะคะ ต่อมาสุดท้ายนะคะพ่อแม่ของญาติเจ้าบ่าวและเจ้าสาวเข้าอวยพรนะคะ นักเรียนดูนะคะนักเรียนทำได้ไหมคะ อ่าถ้านักเรียนทำได้นะคะ แล้วการอ่านนะนักเรียนนักเรียนเอ่อหัดอ่านเอาแล้วเดี๋ยวครูจะ มาย้อนหลังอ่านให้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะวิชาภาษาไทยก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ